เช้ามากวันนี้เจ็ดโมงกว่าเท่านั้น คือเราจะไปถ่ายรีวิวบ้านของ sansiri โครงการเศรษฐสิริทวีวัฒนา คือวันนี้เราไม่ได้ไปทำคลิปรีวิวบ้านกัน แต่ว่าจะทำเป็น vlog ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เบื้องหลังการถ่ายคลิปสักคลิปนึงเนี่ยจะต้องมีอะไรบ้างว่าจะเป็นทั้งเรื่องของมุมกล้องเองสคริปต์เองไปดูกันดีกว่า ถึงแล้วนะฮะเศรษฐสิริทวีวัฒนา นี่คือโปรดิวเซอร์เงินล้านของเรานะครับ กับพี่ก๊อฟพี่คิมนะฮะ แล้วเราก็จะถ่ายเปิดกันตรงนี้วิวของคลับเฮาส์ และนี่คือ The Newbie Tour ครับ วันนี้เราจะมีอุปสรรคอย่างหนึ่งคือว่าฟ้าฝนก็จะไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวิธีการจัดไฟที่จะทำให้ถ่ายบ้านที่สวยเนี่ยต้องมีการจัดไฟอะไรอย่างไรกันบ้าง นี่พระอาทิตย์ปลอม นี่ก็คือพระจันทร์นะระหว่างที่เราถ่ายเนี่ยเราต้องแบบมีการเซตไฟ ซึ่งนี่ก็คือคุณคิมนะฮะเมื่อกี้ยังไม่ทำอะไรเลย record ปุ๊บผมขยันเลย
ขยันเลยครับ
มาดูกันนะคือว่าเวลาที่เราถ่ายเนี่ยเราต้องจัดไฟกันเยอะมาก เมื่อกี้ให้ดูแล้วนะรอบๆ แล้วการจัดไฟมันดีไงฮะคุณก๊อฟฮะ
เราหลอกแสงไง ปกติเนี่ยถ้าเกิดเราถ่ายเนี่ยมันจะย้อนแสงเนี่ยย้อนแสงถูกป่ะ
อันนี้มันจะย้อนแสง
ตอนเนี้ยข้างนอกก็จะเวอร์เวอร์เลยถูกไหมแล้วลองเปรียบเทียบกับไฟ
เดี๋ยวจะมีไฟล์ที่เราเปิดไฟแล้วก็ปิดไฟทุกคนดูนะว่าถ้าเกิดจ้างเราจะเจ๋งขนาดไหนไปดูกันนะ
อ่ะ
เฮ้ยนี่คือคุณตูนนะฮะคุณตูนแห่ง sansiri นะครับเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะ
รับบทเป็นทุกอย่าง
งานฝิ่นก็รับเหมือนกัน ซึ่งนอกจากที่เราจะถ่ายเป็นคิวพูดกันไปแล้วนะครับ อีกหนึ่งอย่างที่เราต้องถ่ายกันคือว่าเราจะมาถ่ายเก็บ insert กันไม่ว่าจะเป็นทั้งเป็นตัวผมเองอย่างเดียวนะแล้วก็จะมี insert เป็นภาพเปล่าๆของโครงการด้วย ชอบเวลานี้มากที่สุดเลยคือเลิกกล้องถ้าเกิดดูแล้วชอบ อยากจะได้แบบนี้ไปรีวิวโครงการของคุณนะครับทำยังไงฮะ จ้างสิครับ <laughs> พร้อมไหมพี่ก๊อฟ ไปละ เดี๋ยวใส่ภาพให้ทุกคนดูกันครับ